ทานแบบนี้ทำไมไม่มีหนูน้อยหมวกแดง
เนาะ อ๋อมันเป็นใบครูพี่แอนมันเป็นสามพัน word
อ่าเลขอะไร
ศูนย์แปดศูนย์สอง
ศูนย์แปดศูนย์สอง
อันนี้เป็นหนังสือศัพท์
แปดหกศูนย์
มีนิทานอยู่แต่ว่า
แปดสาม
แปดสามหก
อืม
ป้าทำไมเล่นแบบนิทานแบบนี้มันไม่มีเออ
แปด
ไม่มีหนูน้อยหมวกแดงล่ะ
มีเด็
สองสามสี่
ไม่ตั้งสามพันเรื่องมันจะไม่มีได้ไงวะ
ไม่ใช่ป้าคำศัพท์สามพันคำนิทานมีแค่สิบแปดเรื่องเอง
อ๋อโอเค
ที่เหลือเป็นศัพท์
แต่แต่ว่ารีวิวอ่ะ
ใช่แต่ของครูพี่แอนเลยนะต้องดีแน่ๆเลย
ใช่รีวิวเขาบอกว่าถ้าอ่านเล่มนี้จบอ่ะผู้ใหญ่ก็จะได้ศัพท์ที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ มันคล้ายๆ dictionary เลยข้างหลัง
ใช่ของคุณพี่แอนเนี่ย
ใช่ อืม อ่ะ
เอ๊ะเฮียเล่าให้กิ่งฟังได้ไหมสรุปเดี๋ยวจะย้อมทองแล้วนะ
บอกแล้วไงเมื่อคืน
แต่ว่าสมองเออเนี่ยสมองเฮียก็น่าจะพังหมดเลยเนี่ย
ขิม
เนี่ยจำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ผมบอกต้องงดเหล้าเนี่ย
คืออะไรเนี่ย
นอนน้อยหรือเปล่าป๊า
ขิมดูสิ
คะ
นี่มันจะประกอบใส่เข้าไปยังไง
ต้องเลิกกินแล้วแหละไม่ใช่จะ
เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
พักก่อน
ไหน
มันใส่ยังไง
ขอดูหน่อยขอดูเฉย
นี่
ๆหมุนจุดนี้แล้วเหรอ มันอาจจะต้องมีอะไรอีกสักอันนึงอยู่ตรงนี้ก่อนหรือเปล่า
อันนี้จิ๋ม
อันนี้ ใช่อันนั้นเลยไหม
มันใส่เข้าไปยังไง
ฝั่งนี้หรือเปล่าใช้ฝั่งนี้หรือเปล่า
ก็ใช่ไงมันต้องใช้ฝั่งนั้นอยู่แล้วอะ
กิมขอดูหน่อยได้ไหมขอดูเฉยๆอ๋อมันติดตรงนี้ก็ก็เลยงงว่ามันมันต้องมีอีกอัน อีกอันนึงก่อน
คืออะไร
มันต้องใส่สองอันปะ
ไม่ต้อง
ไม่งั้นมันจะยืดออกมาไงก้า
แต่ แต่ในรูปไม่มีบอก
ขอดูสิ หนึ่งอัน
เอาหายใจไปหลงเลย
อืมอ๋อก้าก้า ก็ใส่แล้วนี่นา
ก็ถูกไง
เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่ามันคือ
อะไรมันก็เหมือนกันนะหญิง แล้วมัน
อืม
แล้วในรูปทำไมมันไม่โอนล่ะ
ต้องมีอีกสักอัน ใช่อันนี้มันมันอันนี้มันยาวมันมีอันสั้นกว่านี้หรือมันมีแค่หนึ่งก็มีแค่หนึ่งนี่นา
เขาพี่แค่นั้นแม่
มีความเครียดเดี๋ยวก่อนนะ จ้า กำลังตึงเครียดอยู่นะแล้วก็ใส่อันนี้แล้วก็ใส่อันนี้ อันนี้
ถูกนี่
ก็ถูกนี่ใช่ก็ถูกแล้วนี่นา ก็ถูกแล้วนี่นามันจะมีอะไรผิดล่ะ
หยุดลองแกะ
โอ้ โอ้โอเคทุกคนโอเคค่ะว่าไงคะ
ว่า ยิ้ม
อ๋อโอเคไม่ได้เข้าห้องแล้วใช่ไหมหรือว่าเข้าห้องไปแล้วเอาเปลี่ยนค่ะ โอเคค่ะ เขาต่อเลโก้ไทก้าก่อน ไปต่อเลโก้ไทก้าก่อน ฮัลโหล ถ้ามันคืออันนี้
เราแกะเริ่มไหม
อืมลองแกะแล้วมัน ถ้าเครียดเกินไปถึงว่าแก๊สในกระเพาะก้าก็ไม่ทำงานเยอะ
ผิดตรงไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิมันดูถูกแล้วนะ อันขั้นตอนแรก ขั้นตอนนี้ไปขั้นตอนนี้ผ่านไปแล้วด้วยดีแล้ว
เนี่ย
ขั้นตอนนี้คือเอากลมๆมาสินะก็จะเออนี่ไงดูดีขึ้น อ่ะ ผิดอันนั้นได้แล้วได้แล้วค่ะ ได้แล้วใช่ไหม เอ้าแล้วเมื่อกี้หนูไปต่อยังไง
มั่ว
เอ้า ถูกแล้ว
เขาเหรอ คืออะไรอ่ะ
คือแก้มมันตรงนี้ปะ ถึงว่าใช่หน้ามัน
เราคิด ค่าตัวทั้งงานเท่าไหร่
กิ๋ม
อ๋อ
ช่วยอ่านอ๋อไม่เป็นไร
งานติดต่อจะให้พี่ไปทำอะไรในงาน อ๋อมันยังไม่ใกล้เสร็จนี่หว่าก้า
อะไร
ชุดไอเลโก้ของลูกอะ
ถึงหน้าถึงหน้าแล้วครับกับชุดนี้
ยังไงล่ะ หมายความว่ายังไงปะ
มันเหลือเยอะเลยนี่ใช่ไหมป้าเห็นอยู่บนโต๊ะอะ
ใช่ตอนแป๊บนึงเลยแค่หัว
ฮะ แค่นี้
โอเค จืเท่อะจริงๆมันก็เท่อยู่นะเนี่ย ตัวเนี้ย เอาละ อะไรเป็นอะไรเนี่ย
ขอไปทำอย่างอื่นพักไว้ก่อน
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยจำไว้นะเรายังไม่
หน้าสิบสองเอาโทรศัพท์ไปให้ปาด้วยนะ นะครับถือโทรศัพท์ไปให้ปาละ
เสร็จแล้ว
เอาโทรศัพท์มาให้คุณพ่อ ขอบคุณครับ เจ้า
ไว้ก่อน
งั้นเราลงไลฟ์กันก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวมาใหม่คุณใหม่สวัสดีนะครับ
เบื่อแหละ ก่อนเลโก้